สวัสดีครับทุกคน เคยจินตนาการไหมครับว่าถ้าธรรมชาติสามารถแสดงอารมณ์ออกมาเป็นสีสันได้ มันจะน่าทึ่งขนาดไหน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับแม่น้ำคาโน คริสตาเลต แม่น้ำสุดมหัศจรรย์ในประเทศโคลอมเบีย ที่ถูกขนานนามว่าเป็นแม่น้ำห้าสี หรือสายรุ้งเหลว ที่สำคัญคือ มันไม่ได้มีสีสันสวยงามตลอดทั้งปีนะครับ แม่น้ำแห่งนี้จะเผยความงามเต็มที่แค่ช่วงสั้นๆ ระหว่างฤดูฝนกับฤดูแล้งเท่านั้น คือประมาณเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี แล้วสีสันเหล่านี้มาจากไหนกันล่ะ คำตอบก็คือมาจากพืชน้ำชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ามาคาเรเนีย คลาวิกราว พอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม แสงแดดส่องถึงก้นแม่น้ำได้อย่างเต็มที่ เจ้าพืชน้ำชนิดนี้ก็จะเบ่งบาน เปลี่ยนแม่น้ำทั้งสายให้กลายเป็นภาพวาดที่มีชีวิตชีวา มีทั้งสีแดงสด สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีดำ ตัดกับสีของพื้นทรายและโขดหิน มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงามจนแทบไม่น่าเชื่อเลยครับ หลายคนเปรียบเทียบว่าแม่น้ำสายนี้เหมือนกำลังแสดงอารมณ์ต่างๆออกมา สีแดงสดใสอาจเหมือนความรักและความสุขที่เปี่ยมล้น สีน้ำเงินเหมือนความสงบเยือกเย็น ส่วนสีเขียวก็คือความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต แต่ไม่ว่าคุณจะจินตนาการเป็นอะไรก็ตาม การได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง คงจะเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงแน่นอน ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ บริเวณรอบๆแม่น้ำยังเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก มีพืชและสัตว์เฉพาะถิ่นมากมายที่หาดูจากที่อื่นไม่ได้ การเดินทางไปที่นี่อาจจะท้าทายสักหน่อย แต่รับรองว่าคุ้มค่ากับการได้ไปสัมผัสความมหัศจรรย์นี้แน่นอนครับ การที่แม่น้ำจะสวยงามได้ขนาดนี้ ต้องอาศัยปัจจัยทางธรรมชาติที่สมดุลมากๆทั้งปริมาณน้ำ แสงแดด และอุณหภูมิที่พอเหมาะ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าและช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติอันเปราะบางใบนี้เอาไว้ เพื่อให้ความงดงามแบบนี้ยังคงอยู่ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของแม่น้ำคาโน คริสตาเลต แค่เห็นภาพก็รู้สึกทึ่งแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวสุดแปลกและน่าทึ่งแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ